ฟังแล้วเขินเผยคำพูดทิมพิธาที่บอกกับแอฟทักษอรก่อนแยกย้ายกันกลับ เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนกรี๊ดฝันเป็นจริง แอฟทักษอรทิมพิธาเจอกันแล้ว แถมงานนี้ยังได้ถ่ายรูปคู่กันโดยมี น้องปีใหม่และน้องพี่พิมอยู่ด้วย เรียกได้ว่าทำเอาจิ้นหนักมากเลยทีเดียว และไม่เพียงเท่านั้น เพราะในเวลาต่อมาก็ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดสนั่น ทิมพิธาโพสต์รูปแอฟทักษอร ใน ไอ จี ส่วนตัวพร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ด้วยว่า Good to see you today หลายๆคนก็รอคอยว่าทางด้านแอฟทักษอรจะเข้ามาคอมเมนต์หรือไม่แต่อย่างใด ในขณะที่ทางด้านแอฟทักษอรโพสต์รูปคู่ทิมพิธากลางดึกพร้อมแคปชั่น Nice Catching Up with you Yesterday at Tim Pita Congrats again on your historic victory ยินดีที่ได้เจอกันเมื่อวานนี้ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ของคุณ ล่าสุดต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตแห่แชร์คลิป แอฟทักษอรทิมพิธาที่เจอกัน โดยงานนี้ในคลิปยังให้ได้ยินคำพูดของทิมพิธาที่บอกกับแอฟทักษอร ทำเอาชาวเน็ตกรี๊ดหนักมากเลยทีเดียว โดยทางด้านทิมพิธาได้บอกกับแอฟทักษอรว่า ไว้วันหลังไปทานข้าวกันนะ ดูให้สนุกนะครับ